Handa mayaṃ abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo bhavissāmi. เราจักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด
Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้อุทิศให้ Upajjhāyā guṇuttarā อุปัชฌาย์ผู้เลิศคุณ Ācariyūpakārā ca และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน Mātā pitā ca ñātakā ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ Suriyo candimā rājā สุริจันทร์และราชา Guṇavantā narāpi ca ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ Brahmamārā ca indā ca พรหมมารและอินทราช Lokapālā ca devatā ทั้งทวยเทพและโลกบาล Yamo mittā manussā ca ยมราชมนุษย์มิตร Majjhattā verikāpi ca ผู้เป็นกลางผู้จ้องผลาญ Sabbe sattā sukhī hontu ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกถ้วนหน้าอย่าทุกข์ทน Puññāni pakatāni me บุญพ้องที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุขผล Sukhaṃ ca tividhaṃ dentu ให้สุขสามอย่างล้น Khippaṃ pāpetha vo mataṃ ให้รู้ถึงนิพพานพลัน Iminā puññakammena ด้วยบุญนี้ที่เราทำ Iminā uddisena ca และอุทิศให้ปวงสัตว์ Khippāhaṃ sulabhe ceva เราพลันได้ซึ่งการตัด Taṇhupādānachedanaṃ ตัวตัณหาอุปาทาน Ye santāne hīnā dhammā สิ่งชั่วในดวงใจ Yāva nibbānato mamaṃ กว่าเราจะถึงนิพพาน Nassantu sabbadā yeva มลายสิ้นจากสันดาน Yattha jāto bhave bhave ทุกๆภพที่เราเกิด Ujucittaṃ satipaññā มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ Sallekho viriyamhinā พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย Mārā labhantu nokāsaṃ โอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลาย Kātuñca viriyesu me เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเพียรจง Buddhādhipavaro nātho พระพุทธผู้บวรนาถ Dhammo nātho varuttamo พระธรรมที่พึ่งอุดม Nātho paccekabuddho ca พระปัจเจกพุทธสงฆ์ Saṅgho nāthottaro mamaṃ ทบพระสงฆ์ที่พึ่งผยอง Tesottamānubhāvena ด้วยอานุภาพนั้น Mārokāsaṃ labhantu mā. ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง Dasapuññānubhāvena ด้วยเดชบุญทั้ง 10 ป้อง Mārokāsaṃ labhantu mā. อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทอญ
Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด